บูชาพระพุทธ
เพื่อบูชาพระพุทธ
บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
น้อมนำใส่บาตรพระสงฆ์
น้อมนำใส่บาตรพระสงฆ์
จิตใจจำนง
จิตใจจำนง
มุ่งตรงต่อพระนิพพาน
มุ่งตรงต่อพระนิพพาน
ขอให้ถึงเมืองแก้ว
ขอให้แคล้ว
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอถึงเมืองแก้วขอแคล้ววงมาร
ขอให้พบพระศรีอาน
ขอพบสาสีอาน
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
อันใกล้นี้เถิด
อันใกล้นี้เทิน
ลายโคกลายโคกลายโคก ฟังก๋วยเตี๋ยวหน่อยฟังก๋วยเตี๋ยวหน่อย
อยู่ก็เอาไปกินกันได้เลยนะคุณโยมนะ น้ำ
ลักขณทายาติสรเนนัสหปัญจศีลานยาจามา
ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
สระนังคัจฉามิ
อนุกัมปิมังปะชา
และญาติโยมทั้งหลาย ที่อยู่ณสถานลานธรรมแห่งนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ได้มาร่วมทำบุญกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ แล้วก็มาจากทิศทั้งสี่ มาภาคเหนือมีภาคอีสานมี ภาคใต้มีภาคกลางมีภาคตะวันตกมี ฉะนั้นวันนี้ ก็ทำจิตของตนให้เป็นดังภาชนะ พร้อมที่จะรับบุญรับกุศลสืบต่อไป สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต การที่บุรพาจารย์กำหนดไว้ ว่าเป็นวันประสูติจากพระครรภ์ พระมารดาในปัจฉิมชาติเป็นวันตรัสรู้พระอนุตตรศาสดาจารย์ สามสมัยการร่วมกันในวันนี้เป็นมหัศจรรย์ เพราะฉะนั้นพุทธมามกะ บริษัททั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตตามประดิษฐ์ตกแต่งเครื่องสักการะมาประชุมกันกระทำการสักการะบูชา เป็นมหาสันนิบาตณสถานที่นี้เป็นการเพิ่มพูนศรัทธาประสาธิคุณ ให้ไพบูลย์วัฒนาถึงแม้ว่าการที่พระพุทธองค์ ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนั้นล่วงลับไปนานแล้ว ก็จะเป็นเหมือนการใกล้ แต่นั้นความเชื่อความเลื่อมใส ที่อาศัยยึดพระพุทธคุณเป็นอารมณ์ ก็จะพึงตั้งมั่นไม่หวั่นไหวและเจริญยิ่งขึ้นไป การกระทำความเลื่อมใสภายในคือความเคารพนบนอบด้วยกายวาจาจิตภายนอกถือสักการะวรามิสประทีป ธูปเทียนบูชาสุคนธชาติ ไม่เกิดจากการทำแล้ว แม้จะเดิน ภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติเตชะสาภวตุเตชย
ติระโสยถา
สัพพิติโย วิ ตวันตรายโยสุขีติคายโยโก
พุทโธ คนโบราณนะพูดถึง ใจแต่ก็รู้เลยเออ สมัยก่อนจะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือจะเป็นกำนันเห็นไหมต้องไปนู่นวัดนู่นตอนเย็นเห็นไหม กาแฟกับพระ หลวงตาที่วัด เจ็ดอำเภอยี่สิบเอ็ดจังหวัดนะขึ้นเกือบทุกโรงเรียนมาสงขลาไกล ไปกลับก็พัน พันกว่าโลพันกว่าลูกไปพันกว่าบาทเลยหนึ่ง พันกว่าบาทนะครับค่ารถ
ไม่เป็นไรโยมไม่เป็นไรเดี๋ยวพระเดินไปเอาได้ ก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างหน้า